มาดูท่อนโซโล่กลางของเพลงนี้ครับ เพลงนี้อยู่ใน key A minor ครับ ดันสาย 2 ช่องที่ 20 ครับตรงนี้ หนึ่งเสียง แล้วมาลงมาสาย 1 ช่องที่ 17 สาย 2 ช่องที่ 20 17 แล้วก็มาดันสาย 3 ช่องที่ 19 แล้ว pull off คลายลงมาแล้ว pull off มา 17 19 17 ตรงนี้ดันขึ้นไปก่อนแล้วค่อยดิดลงมา ช่วงสาย 3 ช่องที่ 19 ดิดลงมาแล้วคลายลงมา 17 19 17 19 17 ลงมาช่องที่ 2 ดันสาย 2 ช่องที่ 20 อีกครั้ง คลายลงมา 20 17 ลงมาสาย 1 ช่องที่ 20 ดันเสียงก็คลายลงมาเป็น 20 สาย 1 ช่องที่ 17 สาย 2 ช่องที่ 20 นะ 20 แล้วมาสาย 2 ช่องที่ 17 ตรงนี้ลงขึ้นมาสาย 3 ช่องที่ 19 ดัน 1 เสียง แล้วจะนิ้วก้อยก็จะมา สาย 2 ช่อง 20 เนี่ย แล้วก็มาดิดสาย 3 ช่องที่ 19 คลายลงมา ก็ถอยลงมาช่องที่ 17 19 ดัน 1 เสียง นิ้วก้อยมาสาย 2 ช่อง 20 ขึ้นมาสาย 3 ช่องที่ 19 คลายลงมา ถอยมาช่อง 17 19 7 ต่อไปจะเป็นลูกกึ่งเป็น pull off 3 เสียง นะครับคล้ายๆเหมือนลูกเลกโต้ละ20 19 17 แล้วก็ ขึ้นมาสาย 2 ช่อง 20 ตรงนี้เป็น hammer on กระแทกไปเลย ตรงนี้ pull off มาเลยครับ 19 20 20 19 17แล้วสาย 2 กระแทกลงไปช่องที่ 20 หรือจะดิดก็ได้ครับตรงสาย 2 ช่อง 20 ขึ้นมาสายชุดสาย 2 กับสาย 3 ก็คล้ายกันช่อง ขึ้นมาเป็นชุดสาย 2 ก็ 20 19 17 สาย 3 ก็จะเป็นช่องที่ 19 จุดสาย1กับสาย2จะเป็นช่องที่20ตรงนี้20 19 17สาย2ช่องที่20ต่อไปก็ทำตัวเดิม20 pull off 20 19 17สาย3ช่องที่19ตัวต่อมาถอยมาช่องที่17ดันนิดนึง และคลายลงมา pull off มา16สาย4ช่องที่17นะ แล้วมาสาย4ช่องที่17ชุดต่อมาตัวสุดท้ายแล้วก็เหมือนเดิมครับ19ลงมาสาย1 19 20 19 17สาย2ที่20แล้วถอยมาช่องที่17สาย2ลงมาสาย1ช่อง20แล้วขยับมาช่องสุดท้ายเลย22ดันหนึ่งเสียง สาย1ช่อง22สุดท้ายเลย โอเคนะครับ